แล้วแยกย้ายกันกลับบ้านไปนอนเอาละครับกลับมาพบกันครับนะครับวันพัสดุนี่ก็เป็นเวลาตีสี่ตีสี่สี่สิบหกนะครับเจนเร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมงนะก็ผมมาทาอะไรชาตรูแบบนี้นะครับผมมารอต้อนรับน้องอ้วนนะน้องอ้วนคือ มีตัวแค่78อ่ะนะผมอาจจะไม่กดหรอกเออแต่แบบอเรามีอย่างอื่นคนระับเรามีอย่างอื่นให้กดนะไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับ78เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะห้าไมไปทําตามแต่ผมก็อาจจะไม่กดแหละผมอาจจะเก็บไว้รอตัวอื่นเพราะวันนี้ได้อวอร์พลคิงด้วยนะอาจจะตามหานักมายากลนะมาอับการโลก่อนกดตัวเหลืองสักสักหมดเลยนะสักหมดเลย ถ้าเสียมผมเหมือนง่วงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับนะผมผมผมง่วงจริงๆที่สี่โอไมค่ะ์โอเคครับเดี๋ยวเราไปตามหานักแมยกียอ้ยน้องอ้วน <c oughs> เจอกันครั้งหน้านะน้องอ้วนนะตัวพี่มันไม่พองจริงโอเคเดี๋ยวผมตามหานักเมก่กกลก่อนแล้วกันนะ <c oughs> น้องอ้วนนี่ผมว่านะ่าจะไม่ซื้อตัวดำเพิ่มนะเพราะว่ามันแพงอนะะ ผมมาคำนวณร้อยแปดิบไปนี่ประมาณเ0้าพันบาท <What? S 1> ผ่อนลดดีกว่าแต่ถ้าคนที่เติมได้ก็เติมครับไม่เป็นไรเพราะนุ้งอ้วนเก่งนะฮิวประมาณเ0้าแสนครับ <Bru h. S 1> ถ้าไม่ได้ตัวเดี๋ยวผมแปลสกิลให้พรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวหาคลิปมาให้ดูได้ชาลันโคครับสิทธิ์อันดับหนึ่งของลุงบังนมกุน ตัวนี้ได้แล้วอ่ะไม่เอาแล้วบาคุซันสองตัว,ลวเลยอ่ยนะนักถามว่าทำไมผมถึงอยากได้นักเมยกยักลนะนะมันเป็นอันล็อกดาวม่วงดาวที่สองของกาโรนะครับถ้าไม่มีนักเมยอกลกาโรก็จะไปดาวที่สอง,ดา,สองดาวที่สามไม่ได้ กี่ใบแล้วเนะี่ยโอ้โหห้าสิบกว่าใบาย,ยังไม่ออกเลยตัวตัวเดิมนี่หว้าบูฟไฟเฮ้ย,มยไม่เคยเห็นไม่ไม่เคยเห็นกระบะอะไรวบสกี้ผมมีชิปบิสกี้ประมาณห้าร้อยชิปนะครับนะในอัพ เพราะว่ามันใช้ตาตาหมัดแล้วผมใช้ทีมซอมบี้แมนเนี่ยทีมซอมบี้แมนมันต้องใช้ตาหมัดสามไงนี่ก็ไม่เอาแล้วนะไม่ได้ใช้แล้วอยากได้นกักแมกนุกลขอสักตัวหนึ่งก็ยังดีผมไม่เอาเอสซนาด้วยผมขอนักมยกยุกตัวเดียวหมด <พ>อ,อยากกดนะทำไงดีครับ er? กดเลยไหมกดไปก็ไม่ได้นะครับนะคือท้ผมไม่อยากซื้อเว้ยเพราะว่าแบบผมอยากเก็บตัวตัวดำทุกตัว <S <S ให้มันเป็นฟรีหมดเข้าใจปะ คือผมอาจจะซื้อชุดแฟชั่นซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ไม่เคยเติมซื้อตัว๋วซื้ออะไรพวกนี้นะครับนะเพราะว่าผมอยากจะเก็บให้เป็นแบบเก็บฟรีให้หมดนะทุกคนจะได้ทําตามได้นะครับไม่ใช่แค่ต้องเติมอย่างเดียวชุดเนี้ยน่าสนใจเพราะว่ามันลดราคาครึ่งหนึ่งแบบการโลกนะครับคือถ้าเซิร์ฟไทยทำเซอร์ก,กโบ้แล้วกันนะถ้าเซอร์ก,กโบ้ทำชุดแบบนี้ก็ ก็คุ้มอยู่นะจาก500เหลือแค่200อย่างเงี้ยครับช่างยั่วยวนจริงทาผมตื่นมาตีสีแล้วก็ไม่ได้กดหรือเราจะกดดีกว่าทุกคนสักสิบใบไหมสิบใบถ้าออกนี่ไปบวชนะครับสิบใบนะถ้าออกนะ ก็ยังไม่มีนักมายากลนะครับมัคนคงจะออกยาก,ยากเอ,อ๊ะสองตัวติดเอ้ยอยีไอผมเก็บตัวส้ไมไว้ดีกว่ารอเลดอัพดูหน้ามันนี่มันแบบกดผมเถอะกดผมเถอะอะไรแบบดียว <c oughs> กดดิครับเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟหนึ่งไม่ดีนะครับใครเล่นเซิร์ฟหนึ่งเอ้ยใครเล่นชนัแนลหนึ่งก็เปลี่ยนเซิร์ฟเอ้ยเปลี่ยนชนัแนลซะนะ ผมว่าผมต้องกดละกดแล้วออกไหมเอ้ยนยกักมายากลเอ้ยเราจะมาตามหานักมายากลอะไรครับในแบนเนอร์นี้ต้องเอาเกโลเท่านั้นสองใบครับคสัคสคัสเอ สาิบใบจะไม่ออกจริงเหรอแกโลหลอเล่นนะครับสามิบใบที่ไหนเขาออกวนะต้องแบบหนึ่งในร้านนะนะช่างเงียบเงาตื่นมาตีสี่ก็เงียบเงาอยู่ละโอ้โหนี่ผมกดเพราะความหหวร้อนทั้งนั้นเลยนะล่มจมครับไม่ได้นะทุกคนนะ ช่ไหมนะแทนที่จะดองนะครับนะผมก็เตือนคนอื่นแล้วนะดันมากดเองไม่เป็นไรฮะอย่าไปซีเรียสเกมถ้ายังไม่เลิกเล่นก็ดองได้ใหม่ครับแต่ไม่แนะนํานะห้ามทาตามนะครับนะทาแบบไม่เกินร้อยใบยอย่างเงี้พยพยาพย,ยามอย่ากดเพราะว่าถ้าเราแบบไม่ได้จริงๆแล้วเราอาจจะมีโอกาสเลิกเล่นนะแต่ผมอะเล่นมานานแล้วผมคงไม่เลิกเล่นหรอกเกโลตัวเดียวไม่เป็นไรครับ สัญญาไปแล้วนะว่าจะกดก็กดไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมไปดองใหม่เพราะว่าน่าจะมีฟีนิกซ์แมนมาขั้นอีกนะกว่ายุงแดงกว่าเจนอสจะมาเนะี่ยม่วงลัวๆครับแต่ไม่ได้มานักมยากลผมได้ม่วงประมาณ10ตัวแล้วยังไม่มีนักมยากลเลยคือถ้าอย่างน้อยได้นักมยากลสักตัวหนึ่งก็เอ้ยอยังวินอยู่นะว่ยยังไม่เสียใจมาก <c oughs> กดเล่ยเปลือยนะผมตอนนี้เศร้าไอ้ตาโตกดไปครับเอาให้หมดอย่าให้เหลือในๆเราก็ช้ำแล้วก็ช้ำให้สุดนะครับมันยาวๆผมคิดว่ามันเป็นตัวใหม่นะมันก็เป็นตัวเกา่าต้องซื้อจีนัสโดนเนิร์ฟตีบอสนะครับนะผมไม่อยากได้คุณแล้วครับ

ขอบคุณครับเฮ้ยดีใจวหคือผมง่วงนะแต่ผมรอแต่ผมดีใจผมเสียงดังไม่ได้นะคปับาเฮ้ยสุดยอด่ะนี่คือข้อดีคนระับของการตื่นมารอตัวที่เราอยากได้ครับนะเขาจะตอบแทนคุณในการมาหาคุณเองนะครับเจ็ดสิบใบโอ้ขอบคุณครับดวงดีหรือเปล่า ก็ถ้าเทียบกับตั๋วที่ผมกดไปก็อาจจะไม่ดีมากนะครับนะผมกดไปประมาณ170ใบนะครับรวมตัวเหลืองแต่ไม่เปไรครับ70ใบโอ้โหผมไม่คิดว่าจะออกนะเนี่ยดีใจว่ะผมจะได้อวตารน้องอ้วนเหมือนเดินเล่นคือถ้าใครที่ไม่ได้ครั้งแรกนะครไปรอครั้งที่สองเนี่ยจะไม่จะไม่ได้อวตารนะผมอยากได้อวตารน้องอ้วนผมเลยต้องจําใจกดนะครับนั้นโชคดีได้ไว้ทุกคน k ิงเอนจิ n นเลยตอนเนี้ยหัวใจเต้นตุบๆกดหัวใจกันครับให้น้องอ้วนหรอเงั้นผมก็จะซื้อชุดแฟชั่นด้วยนะต้องจัดอะไรครับแบบเนี้ยฉลองนะการได้น้องอ้วนผมยังเหลือจากการเติมครั้งที่แล้วอยู่นะซื้อแฟชั่นกาโล่นะครับเดี๋ยวจะมาซื้อรอลดราคานครับเราเป็นชุดแฟชั่นมือสองก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยซื้อ เดี๋ยวจะเอามารีวิวนะว่ามันน่ารักแค่ไหนนะสุดยอดจริงๆน้องอ้วนออกพลังน้อยกว่ชาลันโค่นะน้องอ้วนผมไม่ค่อยได้อัพตัวสีม่วงอยู่แล้วนะพวกใบยอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้สุดเจ่มคอมเมนต์เข้ามานะว่าเกียรโรเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ คือผมรู้ว่าคนที่ควบคุมเขาเป็นผู้หญิงไว้แต่ตัวเกียร์โรเนี่ยโอเคครับผมก็เดี๋ยวมารีวิววันหลังแล้วกันนะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับบ๊ bye ยายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ